โอกาสาโอกาสาฝูงข้าทั้งหลาย อภิวันทนากับไหว ยังพระมหาอุปคุตผู้ประเสริฐมีศักดาเลิศปรากฏทรงเกียรติยศขีนากว่าอรหันตาเจ้าทั้งหลาย ข้าขออาราธนา พระมหาเถระเจ้า ผู้มีอาคมอันแก่กา จงเสด็จมาแต่แม่น้ำคงคา มหาสมุทรกวง มา ผจญยังมาให้ด้วยบาทพระคาถาวาอุปคุตตุมหาเถโล คิชกุโต สมุทโย เอกามาโลเตชะมาโลปะลา ยันตุ ฝูงข้าทั้งหลายขออาราธนาพระมหาเถระเจ้า จงมาผจญมันทั้งหาใต้ลุ่มฟ้าและวิหารภายบนแต่อากานิฐานเป็นเข้าตลอดเท่าถึงนาโคตมนุษย์สติ ว่าผู้มีใจสาโหด โกดโกธาอาธรรมฝูงมีใจดำบ่หงหน้ามืดมุงมันมัวทำไฟเหนือและขอกไต ตั้งตีไก่และตีไก่ ตะวันตกและตะวันออกขอบเขตภูมิสถานอันฝูงข้าทั้งหลายจะทำการพิธีมังคลาภิเษกในสถานที่นี้ขอ อันเชิญพระอาทิตย์ผู้วิเศษใสแสงพระจันทร์เยื้องเยื้องโลกอังคารโพดภายผ่านพุธพฤหัสพันวันเว้นเที่ยว สุกเสาเกี่ยวคอยระวังกำจัดบังเวทไว้ เทพทอนไทยตนลือเลดพระพายแม่นมิตรไตสถานปรมีสวนพันภายแพ้ รัศมีแก่เตชู ผาบศัตรู มาลายในคุมควงควงเขตภูมิสถานอันฟุ้งคาทั้งหลายจากทำการมังคลาภิเษก ขอแต่องค์เทเวศเจ้าจงรักษากำจัดประดามารหดหายให้พัดพายกับนี้อย่าหาวีควงเขตในสถานที่นี้ ก็ข้าเถิน โยโย อุปังคุตโต มหา ทิโลยังยังอุปาคุตตัง มหาเท ลังกายังพันธามาลัสสาดีวังสัพพิยัคขาปลายันตุ สัพพิพยาปลายันตุสัพพิเปสาจาปลายันตุฝูงผีและยักษ์หาย ฝูงเป็นใจพญา มารสุทานทั้งหลายมีใจอันมักภาพเพ ตนประเสริฐสัพพัญญู ปาลายันตุจงผ่านเพ หนีออกไป ในนอกขอบเขตภูมิสถานในที่การระบาดนี้ กังคาเทิน